สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ กับ ครูบอยครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์หรือนาย Thitikorn AJASAMIT นั่นเองนะครับนักเรียน ครับแล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเราก็มาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะครับ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาด้านความสมดุลนั่นเองครับ ซึ่งครูได้ยกตัวอย่างให้ดูถึงภาพที่ขาดความสมดุลตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะครับซึ่งเนื้อหาในภาพก็จะเอียงไปทางฝั่งขวามือของรูปนะครับก็ทำให้น้ำหนักของภาพนั้นมันดูขาดความสมดุลนะครับ เนื่องจากวัตถุในภาพหรือรูปต่างๆในภาพนั้นเอียงมาทางฝั่งขวาของภาพหมดเลยครับ ซึ่งต่างกับภาพทางด้านขวามือนะครับที่เป็นภาพ ดอกไม้นะครับแล้วก็สวนดอกไม้มีบ้านนะครับต่างๆมีการจัดภาพได้อย่างสมดุลนะครับภาพก็เลยดูสวยงามกว่านั่นเองครับ ครับแล้วก็สรุปความรู้ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้พูดไว้ว่าภาพที่ดีนะครับจะต้องจัดวางภาพให้เหมาะสม ขนาดของภาพไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ภาพที่เกิดจากการจัดภาพที่ดีภาพก็จะออกมาสวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ซึ่งสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นั้นเราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านจุดเด่นของภาพนะครับนักเรียน เอาล่ะก่อนอื่นครูก็มีคำถามฝึกคิดถามให้กับนักเรียนก่อนที่จะเริ่มเรียนเลยนะครับ ถ้านักเรียนต้องการสร้างจุดเด่นของภาพนักเรียนสามารถใช้สิ่งใดได้บ้างครับ ถ้านักเรียนต้องการสร้างจุดเด่นให้กับภาพนะครับนักเรียนต้องใช้สิ่งใดบ้างครับที่จะทำให้เกิดจุดเด่นในภาพได้นะครับนักเรียนลองนึกดูนะครับ ว่าภาพใดบ้างที่นักเรียนเคยเห็นมาและมีจุดเด่น สวยงามน่าสนใจน่าดึงดูดนะครับ เอาล่ะวันนี้เราก็จะมาร่วมกันวิเคราะห์เหมือนดันเช่นเคยนะครับนักเรียน คิดวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นออกมาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ภาพที่นักเรียนมองเห็นบนหน้าจอก่อนนะครับ ในภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ใช่แล้วครับในภาพก็ประกอบไปด้วย รูปผลส้มนะครับ ทั้งหมด9ลูก อยู่บน ตะกร้านะครับ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ใช่แล้วครับ ภาพมันก็ดูแบนๆใช่ไหมครับ ในรูปเนี่ยผลไม้ในรูปก็ดูหน้าตาเหมือนกันหมดทุกลูกเลยนะครับ รวมไปถึงสีสันก็ดูไม่ค่อยสดใสใช่ไหมครับ ครับ แล้วภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ นักเรียนคิดว่ามันมีจุดเด่นหรือเปล่าครับ ถ้าลักษณะของรูปผลไม้ในรูป มีลักษณะเหมือนกันหมดเลย ลงสีก็เหมือนกัน ภาพมันจะดูมีจุดเด่นหรือเปล่านะ นักเรียนก็อาจจะตอบครูว่ามีหรือไม่มี ก็แล้วแต่แนวคิดหรือการมองภาพของนักเรียนนะครับ แต่จากที่เห็นนะครับ น่าจะพบว่าจุดเด่นในภาพนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ทำให้เราไม่แน่ใจว่าในภาพเนี่ยเขาต้องการจะสื่ออะไรให้เป็นจุดเด่นของภาพนะครับ แล้วนักเรียนคิดว่าภาพที่มีลักษณะเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลยหรือไม่มีสิ่งใดในภาพที่โดดเด่น ในภาพเนี่ยมันจะดูมีความน่าสนใจหรือเปล่าครับ นักเรียนคิดว่าภาพที่มีลักษณะเหมือนกัน ไม่มีสิ่งที่โดดเด่น ในภาพจะมีความน่าสนใจหรือไม่ครับ ใช่แล้วครับ ถ้าภาพไม่มีอะไรโดดเด่นเลย มันก็ดูไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ หรือท่านจะให้มันน่าสนใจ มันก็อาจจะน่าสนใจโดยหลักการอื่น หรือต้องใช้หลักการโดยทฤษฎีอื่นเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูต้นแบบของภาพอีกภาพหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะการลงสีคล้ายกับรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นักเรียนคิดว่าภาพนี้นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างครับ จากภาพนะครับ นักเรียนเห็นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ให้เวลานักเรียนในการคิดสักครู่หนึ่งนะครับ ในภาพนะครับ นักเรียนก็จะเห็นต้นสน ต้นไม้ที่มีรูปร่างแตกต่างกันใช่ไหมครับ มีก้อนเมฆด้านหลัง แล้วก็มีส่วนที่เป็นพื้นดินครับ นักเรียนจะเห็นรูปต้นสนใช่ไหมครับ แต่ว่าลักษณะของต้นสนนั้น รูปต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางภาพเนี่ย มีสีที่ไม่เหมือนกับต้นอื่น รวมไปถึงรูปร่างก็แตกต่างจากต้นอื่นด้วยใช่ไหมครับ ลักษณะของรูปต้นไม้ต้นอื่นคล้ายๆกับรูปทรง รูปร่างสามเหลี่ยม แต่ตัวต้นสนนี้ตรงกลางนะครับ รูปร่างเป็นลักษณะคล้ายๆกับวงรีครับ ครับ แล้วจากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ย นักเรียนคิดว่าภาพมีจุดเด่นหรือไม่ครับ ครูเชื่อว่านักเรียนต้องตอบถูกแน่ๆเลยครับ ใช่แล้วครับ ในภาพก็มีจุดเด่นชัดเจนนะครับ ก็คือรูปต้นไม้บริเวณตรงกลางภาพนั่นเองครับ เพราะเนื่องจาก รูปร่างที่แตกต่างกับรูปอื่นที่อยู่ในภาพนะครับ ก็ยังมีการลงสีที่มีความสดใสกว่ารูปต้นไม้รูปอื่นรอบๆนะครับ ก็ทำให้มันเกิดเป็นจุดเด่นในภาพนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากจะสร้างจุดเด่นให้กับภาพ นักเรียนจะสามารถใช้วิธีใดได้บ้างครับ จากสิ่งที่เราได้เพิ่งเรียนรู้ไปสักครู่หนึ่ง ถ้าเราเนี่ยอยากจะสร้างจุดเด่นให้กับภาพที่เราวาดนะครับ เราใช้วิธีไหนได้บ้างครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งหลักการของสี หลักการของรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกัน รวมไปถึง การจัดวางหรือหลักของการจัดองค์ประกอบศิลป์นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่นรูปที่ครูได้นำเสนอให้นักเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ในรูปก็จะมี จุดเด่นนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนโดยเป็น รูปที่เป็นสีดำนั่นเองครับ ซึ่งแตกต่างจากรูปที่เป็นพื้นหลังนะครับ ทั้งสองภาพเลยนะครับ หรือตัวอย่างนะครับ ภาพนี้นะครับ ก็ใช้พื้นหลังเป็นสีดำที่มีความเข้มครับ ตัดกับสีที่เราต้องการจะนำเสนอซึ่งเป็นจุดเด่นก็คือสีแดงนะครับ ชัดเจนก็ทำให้ภาพก็ดูมีความน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งครับ หรือยกตัวอย่างนะครับในรูปนะครับ รูปนี้เป็นรูปของผีเสื้อราชาหรือผีเสื้อจักรพรรดินะครับ Monarch Butterfly นะครับ ในรูปก็ จะเป็นรูปผีเสื้อราชานะครับ ด้านซ้ายมือ นักเรียนจะเห็นว่ามีผีเสื้ออยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็ลักษณะของพื้นหลังก็จะทำให้เบลอใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งสองรูปนี้จะเป็นรูปถ่าย ภาพทางด้านซ้ายมือก็ดูสวยงามแล้วก็น่าสนใจใช่ไหมครับ ส่วนด้านขวามือนั้นมีผีเสื้อเต็มไปหมดเลยนะครับจำนวนของผีเสื้อแออัดเต็มภาพไปหมดเลย ก็ทำให้จำนวนมากเกินไป แล้วก็ไม่มีหลักของการจัดวางนะครับทำให้ภาพดูแล้ว ไม่น่าสนใจนั่นเองครับ ภาพรูปถ่ายทางด้านซ้ายมือก็น่าสนใจกว่า แล้วก็สวยงามกว่านะครับ ครับแล้วก็สรุปความรู้สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียน เส้น สี เอกภาพ ความสมดุล จุดเด่น เป็นองค์ประกอบศิลป์ที่ผู้วาดต้องให้ความสำคัญครับ ส่วนสีเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ภาพมีจุดเด่น เนื่องจากการใช้สีที่แตกต่างกันในภาพนะครับ ก็จะทำให้เกิดจุดเด่น ภาพก็ดูน่าสนใจ แล้วก็มีมุมมองที่ดีด้วยครับ ครับสำหรับเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานในสัปดาห์นี้นะครับ ครับ และสำหรับงานในวันนี้นะครับครูก็อยากให้นักเรียนวาดภาพระบายสี โดยใช้หลักการของเรื่องจุดเด่น นะครับ สร้างผลงานศิลปะที่มีจุดเด่นที่ชัดเจนนะครับ และก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่ม Facebook ห้องเรียนเช่นเดิมนะครับ นักเรียน ครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็ฝากคำถามฝึกคิดเพิ่มเติม ถ้านักเรียนอยากให้ภาพวาดของนักเรียนเนี่ยมีจุดเด่นนะครับ นักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ วันนี้เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถ เรียนรู้และก็ฝึกเพิ่มเติมเพื่อจะตอบคำถามนี้ รวมไปถึงการฝึกคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้ภาพวาดของนักเรียนมีจุดเด่น นักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ ครับ และเช่นเคยครับ นักเรียนสามารถสแกน QR Code เข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ เพื่อติดตาม YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ทั้งในรายวิชาสุขศึกษา ทัศนศิลป์ รวมไปถึงเทคนิควิธีการวาดภาพ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ซึ่งใน YouTube Channel นั้น นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนเนื้อหาได้ซ้ำๆเรื่อยๆเลยนะครับ นักเรียน ครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเอง Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ช่วงนี้ถ้าสวมได้2ชั้นได้ยิ่งดีนะครับ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ให้ติดเป็นนิสัย ไม่ว่าจะด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่ก็ตามครับ และก็อย่าสัมผัส บริเวณใบหน้าของเราบ่อยๆนะครับ นักเรียนฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันดีๆ มีความสุข ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ นักเรียน